ครับผมสวัสดีครับ เช้า วันพุธ ที่ 22 นะครับ ฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาว ก็จะเข้าเดือนตุลาคม คาดว่าฝนคงตกทั่วทุกพื้นที่นะครับ เป็นไปได้ ช่วงนี้ก็ รักษาสุขภาพ ให้ดีนะครับทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ นี่ครับ อำเภอบ้านไร่ ข้างหน้ายัง หมอกบนภูเขา สำหรับคนที่ชอบหมอกครับ ถ้าแคมปิ้งก็ โอ้โห นั่งดริปกาแฟตอนเช้านี่ ได้ใจเลยครับ เดี๋ยวหยุด 3 วันนี้ ไม่ทราบว่า ออกไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ เพราะว่าบางทีก็ หลายแห่งก็คลายล็อกครับ แต่ว่าก็ต้อง ปฏิบัติตามกฎนะครับ เว้นระยะห่างครับ ใส่แมสล้างมือเป็นประจำครับ นี่สนามกีฬาเทศบาลตำบลบ้านไร่ครับ น้ำในสระนี่เต็มเลย น้ำในสนามกีฬาครับ พูดสระอย่างเดียวนึกว่าเป็นสระน้ำอันนั้นก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกำลังสร้างนะครับ มองไปทางไหนก็ชุ่มฉ่ำไปหมดครับ ตอนนี้ ก็ระยะทางจากบ้านมานี่ก็ ประมาณ1 กิโลเมตรครับ มาแป๊บเดียวถึง ถ้าเป็นกรุงเทพนี่ ติดแล้วติดอีกครับ ตลาดสดเทศบาลตำบลบ้านไร่ก็กำลังสร้างใกล้จะเสร็จประมาณ1 เดือนครับก็เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์ป้องกัน ตกก็ น้ำก็จะเต็มไหล ออก นี่คือคลองหน้าเทศบาล ตำบลบ้านไร่ครับ ฝนตกชุกดีจริงๆครับช่วงนี้ ตอนที่ถ่ายนี่ก็ลงเม็ดเริ่มหนาวแล้วครับ ดูฟ้าแล้วกันนะครับผม ตกเย็นชุ่มฉ่ำ เข้ามานี่ก็ต้อง นะครับสแกน แล้วก็ เซ็นชื่อครับ ผมอยู่บนชั้น3ครับ เดินแบบนี้ทุกเช้า20 กว่าปี นี่ก็ห้อง ประชาสัมพันธ์ครับเสียงตามสายตอนเช้า ยังเช้าอยู่นะครับ ผมจะมาแต่เช้าเกือบทุกวันครับ ครับฝนเละมาในห้อง นั่นเลย นี่เลยครับ บรรยากาศข้างบนก็ จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ ทำงานไปด้วยชมวิวไปด้วย ทำงานมันก็เหมือนมาเที่ยวนะครับบางทีเรา ใช้ความรู้สึกว่า รักในงานและหน้าที่ วันหยุดวันว่างเราค่อยไปทำคลิปครับ เราไม่มีเวลาไปทำคลิปทุกวี่ทุกวันครับ ผมก็เลยในช่วงระหว่าง วันธรรมดาก็ ถ่ายคลิปบรรยากาศทั่วไปให้ชมครับนี่คือ ตลาดสด ที่กำลังจะสร้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบนหอคอยครับในช่วง เช้าฝนตก นู่นครับทางขึ้น เหมือนประมาณ ชั้น4ชั้น5ครับเดินไปเรื่อยๆครับ ยังไม่ถึงครับ ถึงแล้ว ข้างบนคือไม่ค่อยมีคนขึ้นมาครับเนื่องจากปิดไว้นกพิราบจะมา อาศัยนอนขี้เต็มเลยครับ นี่คือสนามกีฬาที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ฝั่งมุมนี้ก็ อีกจุดหนึ่ง ภูเขาฝั่งนี้ก็ตลาดสดที่ว่าการอำเภอ สถานีตำรวจครับ นี่คือตลาดสด บ้านพระครูครับ ก็เป็นส่วนมากจะเป็นส่วนราชการถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับแถวนี้ เป็นอำเภอเล็กๆแต่ก็ ธรรมชาติสวยงาม ตัวนี้ก็เป็นห้องประชุมใหญ่ครับผม เมื่อวานก็ประชุมสปสช.ไปครับวันนี้บ่ายโมงครึ่งก็ประชุมอีกรอบ นี่ก็ห้องประชุม2อันนี้ก็ห้อง ทำงานนายกเทศมนตรีครับ ก็จะมี ห้องน้ำในตัว มี built-in ตู้เสื้อผ้า ทำมาร่วม10 ปีแล้วนะครับอาคารหลังนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ กระจกแต่งตัวครับ บรรยากาศชั้น3ที่สามารถมองไปตลาดสดได้ครับ เวลากินข้าวอยากกินอะไรก็นุ่นเซเว่น ตลาดสด สะดวกสบายเหมือนกันครับผม บ้านที่ผมอยู่ก็ นู่นนะครับใกล้ๆกับเสา สัญญาณนะครับบนภูเขานู่นนะครับ หลัง บนเนินเลยครับ